สวัสดีค่ะ วันนี้วันดีอีกแล้วนะคะ มี เพื่อนๆนะคะ ของสามีนะคะ มาเยี่ยมชมที่บ้านนะคะ ก็เป็นหัวหน้าเก่านะคะ ของคุณสามีแล้วก็ เพื่อนที่ทำงานเก่าด้วยนะคะ มากันสองคนนะคะ ก็ ทำกับข้าวไทยให้ทานค่ะ มาดูบรรยากาศนะคะ ว่าเราจะทำจัดสวนอะไรยังไงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เตรียมพร้อมเลยนะคะ รอประมาณหกโมงเย็นนะคะ ก็จะมีต้มยำ ข้าว พวกผัดต่างๆ แล้วก็ซูชิอะไรพวกนี้นะคะ ก็เราจะมีฮับเยอะไว้ตรงนี้นะคะ ให้แขกมา มาเยี่ยมชมพวกสเต็กไก่ แล้วก็ มีเป็ดย่าง แล้วก็จะมี กุ้ง บาร์บีคิวนะคะ ให้ให้คนมาเยี่ยมเราได้ทานกันนะคะ นี่ค่ะ และ สวนนะคะ เรา ให้ คนสวนมาทำสวนให้นะคะ เราจะเอากับข้าวไปให้กระต่ายค่ะตอนนี้ บรรยากาศอากาศดีค่ะ ฝนตกแดดออกทั้งวัน อากาศไม่หนาวไม่ร้อนนะคะ พอดีพอดีนะคะ ในการ ที่จะต้อนรับแขกผู้มาเยือนนะคะ เราไปดูกระต่ายกันค่ะทุกคน น้องกระต่ายหิวข้าวแล้ว เอาข้าวไปให้กระต่ายนี่ค่ะ สนามหญ้า ตัดได้สวยงาม สุดๆค่ะ อากาศแปรปรวนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ พวกแมลงมากินต้นเอ่อ ต้นสนของเรานะคะ เขาต้องฉีดต้นสนออก กันแมลงนะคะทุกคนนี่ ต้องฉีดแต่ว่าเขาทำงานไม่เรียบร้อยค่ะ ทำงานไม่เรียบร้อยเลย ไม่ค่อยชอบค่ะ แต่ตัดตัดไอ้ถนนไอ้นั่นอะ กำแพงดีอยู่ นี่ค่ะ น้องกระต่ายอยู่ข้างล่างกัน